ผมได้มีโอกาสมาร่วมพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมตลอดสามคืนที่ผ่านมารู้สึกประทับใจจริงๆและที่ประทับใจอย่างมากคือประทับใจในความรักความห่วงใยที่ไหลรินมาอย่างสายธารมาสู่ชีวิตของคุณแตงโมจากบุคคลหลากหลายมากๆอย่างแรกคือประทับใจสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ที่ทรงพระเมตตาพระราชทานพวงมาลาในงานไว้อาลัยคุณแตงโมและที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือประทับใจความรักและความใจกว้างของคุณเอสุภชัยและคุณอ้ำพัชราภาที่มีต่อแตงโมอย่างมหาศาลโดยทั้งสองเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการตกแต่งสถานที่และดูแลงานทั้งหมดเลยจริงๆผมยังประทับใจ คุณก้องปิยะและทีมงานที่มาช่วยดูแล สื่อมวลชนและบริหารจัดการทุกอย่างอย่างดีเยี่ยมมากๆทุกอย่างราบรื่นและสวยสดงดงามจริงๆผมรู้สึกประทับใจโรงพยาบาลเอกชัยที่ช่วยเรื่องหน่วยคัดกรองและก็ระบบ เอ ที เค ที่บริหารจัดการอย่างยอดเยี่ยมทำให้เราเองนะได้รับการดูแลและก็ปลอดภัยมากๆผมประทับใจเพื่อนๆของแตงโมไม่ว่าจะเป็นโมอามีนาแอนนาฮิปโป และเพื่อนๆดาราอื่นๆรวมทั้งแฟนคลับที่ได้สำแดงหัวใจที่รักและห่วงใยแตงโมมาร่วมงานแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบสุดๆจริงๆเลย
ประทับใจมากๆจนแบบเรากำลังจะอินกับที่นี่ไปแล้วด้วยเนี่ยจริงๆก็เวลาอธิษฐานหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้ ทั้งสถานที่ทั้งบรรยากาศมันศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะเนอะ
ชื่นใจแล้วก็ดีใจนะฮะถือว่าพวกเราทุกคนมาส่งโม
วันนี้เราดีใจที่ได้เจอแล้วก็บอกรักกับคนที่เราคิดถึง
รู้สึกว่าจัดได้สมเกียรติพี่โมนะคะ
จัดงานได้ดีมากๆเลยนะคะยิ่งใหญ่ปกติไม่เคยได้เข้าโบสถ์เลยครั้งแรกแล้วประทับใจมากรู้สึกดีมากๆเลยครับ
รู้สึกประทับใจมากนะคะ ทั้งคนที่รักน้องโมเป็น เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆรวมทั้งคริสตจักรไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพกรุงเทพ Church of Joy แล้วก็อาจารย์ที่มาเทศนาวันนี้นะคะ
ก็เห็นว่าพี่น้องคริสเตียนทุกคนร่วมใจกันมีหลายๆคริสตจักรนะฮะเข้ามา
ได้เห็นความน่ารักของคริสเตียนทุกคนที่มาร่วมกันทำงานโดยที่เรามั่นใจว่าไม่มีใครได้อะไรเลยทุกคนก็คือมาด้วยใจกัน
เราไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์แต่ว่าเรา เราเชื่อในในพระเจ้าที่คุณแตงโมเขาพูดอยู่สม่ำเสมออะค่ะ
จัดได้ประทับใจมากทำให้เหมือนได้รู้สึกว่ามีจิตลึกๆที่รู้สึกว่าอยากจะเป็นลูกพระเจ้าอีกคนนึงค่ะ
ไม่เคยได้มาโบสถ์นะฮะวันนี้ก็ได้มาเห็นโบสถ์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นการ บ่มเพาะให้คนรุ่นใหม่หรือแบบว่าคนที่อยู่ที่หลายๆคนแบบเฮ้ยให้กำลังใจชีวิตตัวเองเวลาที่มานี้รู้สึกว่ามีการให้กำลังใจกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นฮะ
พี่พูดถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พระเจ้าให้เราได้มีส่วนร่วมนะคะในการนมัสการในพิธีไว้อาลัยของน้องโม
เราเห็นการจัดเตรียมที่แบบ Amazing อัศจรรย์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือร่วมใจกันของพี่น้องคริสเตียน
วันนี้นะฮะก็ถูกตกแต่งสวยงามมากนะฮะด้วยฝีมือของเพื่อนๆของพี่โมเองนะฮะแล้วก็คนที่รักพี่โมที่มาในสามวันนี้นะฮะ
ความรักที่มีให้ยังยังอยู่ในใจพวกเราเสมอเนาะวันนี้
ขอบคุณมากนะครับสำหรับสถานที่ที่เยี่ยมยอดแล้วก็สตาฟที่โอ้โหน่ารักมากๆแล้วก็เต็มที่ทุกรายละเอียด
ต้องยอมรับว่าประทับใจในตัวอาคารที่ <laughs> ขนาดใหญ่มากแล้วก็ทุกอย่างเหมือนกับถูกวางไว้อย่างเรียบร้อยแล้วก็คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเนี่ยจะเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็พาคนอีกมากมายมาอยู่ใต้ร่มไม้นี้นะคะแล้วก็เกิดผลดีเป็นร้อยเท่าค่ะ
การให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่กับบ้านอยู่กับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับญาติมิตรได้รู้สึกสัมผัสถึงความรักแล้วก็ความห่วงใยจากคนในคริสตจักรเองนะฮะก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆ
อบอุ่นนะอบอุ่นมากทุกอย่างดูสวยงามไปหมดเลย ผมชอบตรงที่ว่ามันการจากไปคือกำไร ความดีของเขายังคงอยู่ตลอดไปยังไงก็ขอบคุณ Liberty ด้วยขอบคุณครับ
และบุคคลที่ผมประทับใจที่สุดคือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของแตงโม พระเจ้าได้พลิกชีวิตของเธอจากหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนกับที่พระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นทุกคนสามารถเปลี่ยนได้ทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกคนสามารถสัมผัสกับความรักของพระเจ้าได้พระเจ้ารักแตงโมยังไงพระเจ้าก็รักท่านด้วยพระเจ้าเปลี่ยนแตงโมได้ไงพระเจ้าก็เปลี่ยนท่านได้ด้วยพระเจ้าให้โอกาสที่สองที่สามแก่แตงโมอย่างไรพระเจ้าก็ให้โอกาสที่สองที่สามที่สี่แก่เราได้ด้วยเช่นเดียวกัน และเมื่อเรามาหาพระองค์สิ่งเก่าๆจะหายไปสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นคุณจะได้รับสิ่งใหม่ สิ่งใหม่จะเกิดขึ้นสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นสิ่งใหม่จะเกิดขึ้น ชีวิตคุณจะต่างจากเดิมจากหน้ามือไปหลังมืออย่างอัศจรรย์โดยพระเจ้าที่เปลี่ยนคุณ ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับและขอให้ความประทับใจ ต่างๆได้อยู่ในใจของเราทุกคนเช่นเดียวกัน สวัสดีครับ